วันนี้พาชมวิวยามค่ำก่อนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไปที่เมืองเกโรนชไตน์ประเทศเยอรมนีค่ะ มองไปด้านโน้นนะคะ แสงพระอาทิตย์ก็ยังรำไรอยู่ ส่วนพระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าไปฟากภูเขาด้านโน้นนะคะ มองขึ้นไปบนท้องฟ้าค่ะ ก็เมฆก้อนดำทะมึนเลยนะคะ แล้วก็สวยงามไปอีกแบบ เนี่ยมองไปอย่างเงี้ยสวยนะคะ เนี่ยมุมด้านนี้ สวยค่ะ มองไปบนท้องฟ้า ดูก้อนเมฆหลากหลายรูปทรงหลากหลายสีสันด้วยค่ะ สวยสวยนะคะ สวยจริงๆ ย้อนมาตรงเนี้ย อันเนี้ย ส่วนด้านหน้าเราก็ยังคงมองเห็นพระอาทิตย์ดวงโตกำลังจะลับขอบฟ้าไปนะคะ นี่ค่ะ เห็นแสงรำไรอยู่ ยังไม่ไปจริงๆ ยังเหลืออยู่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ด้านหน้าเราเลยค่ะ ตรงหน้าเราตรงเนี้ย สวยนะคะ มองไปบนท้องฟ้าฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน ดูก้อนเมฆนะคะ สีสวยจริงๆค่ะ สวยมากๆเลย และทีนี้เดี๋ยวเราย้อนไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นวิวที่อยู่ตรงข้ามกับฝั่งนี้นะคะ เป็นวิวที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออก ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีแสงสว่างจากพระอาทิตย์อยู่นะคะ นี่ค่ะ มองมาฝั่งนี้ยังสว่างอยู่นะคะ ยังไม่มืดเลย พระอาทิตย์ก็สาดส่องมากระทบใบไม้ที่กำลังเปลี่ยนสี สวยมากเลยค่ะ สวยจริงๆนะคะ มองไปด้านโน้นนะคะ ที่เป็นเนินเขามีป่าไม้ ตอนนี้สีสันของใบไม้ก็มีหลากหลายสีคละเคล้ากันไป ก็สวยงามไปอีกแบบค่ะ มองมาตรงเนี้ย เห็นไหมคะ สวยนะคะ มองไปด้านโน้นก็จะเป็นเนินเขา เป็นเมืองเกโรนชไตน์คือส่วนหนึ่งของเมืองนะคะ อยู่ตรงหน้าเรา มองย้อนขึ้นไปด้านโน้นอีกค่ะ ไปดูพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าไป นี่ค่ะ ว้าว ดูค่ะ สวยจริงๆ สวยมากๆเลยค่ะ สวยมากๆ ตอนนี้เฝ้าชมวิวที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าไปนะคะ ดูค่ะ มองไปด้านโน้น ขอบฟ้าสีสวยเลยค่ะ สีทองผ่องอำไพเลยนะคะ สวยจริงๆ และพระอาทิตย์ดวงโตก็กำลังจะลับขอบฟ้าไปนะคะ มองไปบนท้องฟ้าอีกค่ะ เป็นยังไงบ้าง นะคะ ดู สวยนะคะ ดูก้อนเมฆค่ะ ว้าว สวยจริงๆ หลากหลายสีสันหลากหลายรูปทรงเลยนะคะ สวยมากค่ะ เนี่ยดูขอบของเมฆก้อนนี้นะคะ ดูค่ะ มองย้อนกลับไปที่พระอาทิตย์ดวงโต ยังอยู่ไหม ก็ยังอยู่นะคะ ดูบรรยากาศในขณะนี้นะคะ ที่พระอาทิตย์ดวงโตเหมือนจะหายไปลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีแสงส่อง พ้นขอบฟ้าขึ้นมานี่ล่ะค่ะ แสงหลังจากที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าลับภูเขาตรงนั้นไปแล้ว ก็จะเหลือประมาณนี้ค่ะ แล้วมองไปบนท้องฟ้านะคะ เมฆก็สวยจริงๆ สวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ว้าว ดูค่ะ สวยมากเลยค่ะ ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกก็สวย สวยจริงๆค่ะ สวยจริงๆนะคะ ชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่เมืองเกโรลชไตน์ประเทศเยอรมนีค่ะ